ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับก็มีงานจำเป็นนะครับผมนะครับก็มีญาตินะครับ ต้องการใส่นะครับเครื่องเสียงนะครับผม ในงบประหยัดนะครับผมแล้วก็ ผมก็ได้ทำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัว MT 2.1 นะครับติดตั้งใส่รถพ่วง10ล้อนะครับผมนะครับโดยใช้ไฟ12โวลต์นะครับผมผ่าแบตเตอรี่เอานะครับเพราะว่าไม่ต้องการใช้24นะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับญาติท่านนี้ก็จะใส่ CD นะครับ1เครื่องนะครับผมจะไม่ใช่ CD นะครับเป็นวิทยุนะครับบลูทูธนะครับผมนะครับอันนี้ก็ใส่เสียงกลางนะครับยังไม่เสร็จนะครับผม นะครับก็จะรุงรังนิดนึงนะครับผม เนี่ยครับจะเป็นกลาง 6.5 นะครับผมตู้นี่ครับลูกค้านะครับหรือญาตินะครับไปตีตู้มาแล้วนะครับเป็นตู้นอนนะครับผมแต่ไม่ใช่ตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้นั่งตู้นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้นะครับผมจะมาแก้เป็นตู้เบสนะครับไม่รู้ว่า แกไปพูดยังไงกับช่างนะครับผม <laughs> แกอยากได้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงเบสนะครับแต่ว่าไปสั่งยังไงผิดท่านะครับเป็นตู้นั่งตู้นอนเฉยๆนะครับไม่มีห้องเบสห้องอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาแก้ใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ก็คือญาตินะครับเป็นงานจำเป็นนะครับว่าแกจะเอารถไปใช้ในกรุงเทพนะครับไปวิ่งงานนะครับก็ต้องทำให้เสร็จนะครับระบบไฟนะครับผมก็ เลอะเทอะนิดนึงนะครับผมเอาคุณภาพนะครับ ความสวยงามก็น่าจะไม่มีนะครับตัวนี้นะครับก็มีระบบพัดลมนะครับตัวนี้นะครับเป็นพัดลมเก่านะครับ12โวลต์นะครับผม แล้วก็อันนี้ C นะครับที่ผมแปลงนะครับ3ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น C อีกตัว1ตัวนะครับเป็นตัว ประจุไฟนะครับผ่านเข้ากับ IC นะครับผมนะครับเพิ่มนิดหน่อยนะครับตัวนี้ 10,000 นะครับ MFD นะครับผมตัวนี้ 15,000 นะครับ โอเคครับผมระบบไม่มีอะไรมากครับนี่ครับแอมตัวเล็กนะครับผมเดี๋ยวมาชมคุณภาพเสียงนะครับว่านะครับจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวพามาดูตู้เบสก่อนครับผมวันนี้น่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จไม่รู้นะครับผม <laughs> เพราะว่าเพิ่งทำนะครับเพราะงานยุ่งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตู้เบสนะครับ ตู้เบสเราก็จะแก้ตัวนี้เลยนะครับผม งานก็ยังเต็มเลยนะครับผมรอไม้มานะครับไม้ขาดตลาดนะครับ นี่ครับนี่คือตู้ที่เราจะมาแก้นะครับผม อันนี้คือ ไปสั่งทำก็เป็น ตู้นอนนะครับผม <laughs> ก็เรียกว่าตู้นอนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ตู้เบสนะครับ ผมก็จะมาแก้นะครับมาทำห้องเป็นลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผม โดยแก้ port ออกมาด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณภาพเสียงนะครับ ในงบชุดนี้นะก็ประมาณ 3,800 บาทนะครับผมนะครับที่ผมทำให้นะครับทั้งเสียงกลางแหลม นะครับเบสแก้ตู้ให้เดินระบบเรียบร้อยนะครับผม 3,800 เองครับไม่แพงครับนะครับผมแต่ก็ นานๆค่อยรับทีนะครับงานรถนะครับ อันนี้งานจำเป็นนะครับผมเพราะว่าญาติจะเอารถไปนะครับใช้งานนะครับ ที่กรุงเทพนะครับอีกนานกว่าจะได้มานะครับต้องทำให้นะครับผมจำเป็นนะครับ โอเคครับมาติดตามตอนต่อไปเลยครับผม ครับผมนะครับก็มาพบกันนะครับกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มาต่อกันนะครับหลังจากแก้ตู้ไปเรียบร้อยนะครับผมนะครับ นี่ครับแก้ตู้เป็นตู้ sub bass เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับผมด้านในนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงนะครับ มาดูครับผมนะครับด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับอันนี้คือดอก sub นะครับสูตรตู้ที่แก้ไปนะครับ pot ก็ ใหญ่ๆหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่า ห้องเขาจะใหญ่นะครับ นี่ครับ sub bass นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับก็เป็นแม่เหล็กก้อนเดียวครับ โครงปั๊มนะครับ คร่าวๆนะครับผมนะครับ ในการติดตั้งเสียงกลางนะครับผมก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ทำแบบเรียบง่ายนะครับในงบประหยัดนะครับผมทำให้นะครับ โอเคครับแก้เบาะให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเบาะมัน บีบหน้าดอกนะครับก็ตัดแต่งใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ด้านในก็อย่างที่เห็นนะครับผมด้านในก็จะมีคาปามีอะไรเรียบร้อยหมดนะครับ คาปาซีแรงต่างที่ผมแต่งให้นะครับผมมาดูคุณภาพเสียงนะครับ ว่า MT 2.1 นะครับติดตั้งใส่รถ10ล้อรถพ่วงคันนี้ครับผม จะได้คุณภาพเสียงขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกลางก่อนเลยครับ เพราะๆนะครับ มาฟังเสียงกลางให้ใสก่อนครับ มาขึ้นเบรกกันเลยครับ ครับผมนะครับ คุณภาพเสียงถูกใจแน่นอนนะครับ 100% นะครับผม ระยะนี้เบสยังมาเป็นลูกๆเลยนะครับ นะครับ ด้านบนก็จะมีคาปาอะไรนะครับพักไฟไปที่เรียบร้อยนะครับผมระบบไฟเรามีแค่ฟิวส์นะครับ30 แอมป์นะครับตัวตัดไฟนะครับ เหลือแค่เก็บสายนะครับผม นะครับผม มีแค่นี้ครับผม คุณภาพเสียงมาอิ่มๆ นะครับผมระบบเสียงแยกอิสระนะครับเสียงซับนะครับผมนะครับเพราะๆเลยนะครับคุณภาพนี้นะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมงบน้อย นะครับฟังเพราะนะครับ จัดให้ครับผมในทีมงานช่างวัฒน์นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกัน ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ